สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้นะครับผมกะสิเข้ามาเฮ็ดคลิปนะครับ อ่าการปลูกมันนะครับ ระยะห่างของการปลูกมันนะครับมีพี่น้องนะครับท่านผู้ชมที่เขามาชมในคลิปนะครับเพิ่นสอบถามมานะครับผมระยะห่างที่เหมาะสมนะครับอ่า ระยะห่างที่เหมาะสมสำหรับการปลูกมันนะครับที่ผมนะครับที่ผมปลูกอยู่นะครับในตอนนี้นะครับทางพี่น้องเพิ่นเขามาเบิ่งแล้วเพิ่นก็เลยสอบถามมาระยะห่างนี่ครับว่าปลูกห่างประมาณเท่าใดนะครับอ่า ที่ผมปลูกอยู่ตอนนี้นะครับผมระยะห่างที่ผมปลูกอยู่ตอนนี้นะครับ ประมาณนะครับกะประมาณนะครับผมบ่ได้ใส่ อ่า ตลับเมตรวาดอ่าวัดเบิงนะครับแต่ว่าระยะห่างของผมนี่นะครับกะด้วยสายตานะครับย่างหน่อยนะครับย่างหน่อยของผมนี่ประมาณ หกสิบนะครับหกสิบเส้นนะครับหกสิบขึ้นไปนะครับผมเพราะว่า ในระยะนี้นะครับระยะหกสิบนี่นะครับที่เป็นระยะที่เหมาะสมนะครับสำหรับผมนะครับความคิดของผมนะครับว่าอ่ามันจะเหมาะสม ไปเบิ่งตัวอย่างนะครับผม นะครับ เลื่อยศอกนะครับ เลื่อยศอก ไปอยู่หน่อยนึงนะครับพี่น้องเห็นปะ เนี่ยครับ ระยะห่างต้นหนึ่งต้นหนึ่งผมก็บ่ปลูกที่ปานใดนะครับพี่น้องนะครับสังเกตเบิ่งศอกหนึ่งนะครับ ยังบ่ทันได้ถึงนะครับเลื่อยเลื่อยศอกไปอยู่ประมาณอ่า ประมาณเกือบ เกือบสิบเส้นนะครับผม นี่ นะครับระยะห่างจากจากศอกหนึ่งไปหาต้นหนึ่งนะครับผมจะใส่อยู่ประมาณนี้นะครับแต่ว่ากะสายตาเนี่ยผมอ่านใส่ประมาณหกสิบเส้นนะครับ ระยะห่าง เพราะว่าจะเฮ็ดให้หัวมันนี่นะครับบ่ที่เกินไปนะครับบ่ห่างเกินไปนะครับอ่ะถ้าเขาปลูกห่างนะครับการใส่ปุ๋ยหรือว่าการหยอดปุ๋ย พี่น้องก็ต้องใส่หลายขึ้นนะครับเพราะว่าอ่า มันนี่นะครับผมถ้าเขาใส่ทีหลายนะครับหัวมันสิน้อยนะครับ หัวมันสิน้อยถ้าถ้าน้อยกว่าหกสิบนะครับถ้าน้อยน้อยกว่าหกสิบนะครับหกสิบเซนนี่นะครับ เปรียบเทียบแล้วนะครับพี่น้องถ้าแม่นเขายืนนี่นะครับสามต้นนี่ เนี่ยครับสามต้นนี่ ลูกขึ้นนี่ เกือบว่านะครับ เกือบว่าหนึ่งนะครับสามต้นนี่นะครับ เนี่ยครับพี่น้อง นะครับที่ปลูกสม่ำเสมอกันลักษณะนี่แหละครับผมประมาณหกสิบอ่าหกสิบเซนนะครับหกสิบเซน นะครับ หก สามสิบแปดกับร้อยแปดสิบนะครับ หกหนึ่งเป็นหกหกสองสิบสองครับประมาณประมาณเมตรยี่สิบนะครับสามต้น นะครับ ประมาณเมตรยี่สิบ สามต้นระยะห่างนะครับประมาณนี้นะครับผม เพราะว่าการปลูกนะครับถ้าปลูกห่างหลายนะครับอ่าปลูกห่างหลายเวลาอ่า มันซัวเพิ่นสิใหญ่ขึ้นมาคุ้มหญ้านะครับอ่าครับมีผลดีผลเสียคือการปลูกห่างนะครับกับหัวกะใหญ่นะครับ ปลูกที่หลายนะครับ หัวกะน้อยนะครับ ปลูกที่ที่นี่หมายความว่าน้อยกว่าหกสิบนะครับบางคนปลูกสามสิบนะครับมีนะครับพี่น้อง เคยเห็นนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับผู้เรียกปลูกหรอกครับผมเพราะว่าอันนี้ก็คือเป็นคลิปแนะนำนะครับ นะครับคลิปแนะนำ เนี่ยครับพี่น้อง แปลงนี้นี่เป็นแปลง มั่นอายุ เนี่ยเกือบเกือบสองเดือนนะครับพี่น้อง นี่เกือบเกือบสองเดือนนะครับ มันสิคุ้มหญ้านะครับสิคุ้มหญ้าได้เร็วนะครับถ้าเฮาปลูก ที่นี่ก็ หมายความว่า ปลูกที่นี่มันสิคุ้มหญ้าได้เร็ว ที่เกินไปหลายก็บ่ดีนะครับแต่ว่า นะครับระยะห่างนี่ประมาณหกสิบเซนนะครับหัวมันกำลังดีนะครับผมหัวมันก็สิขยายออกมานะครับพี่น้อง หัวมันก็สิขยายออกมา อ่า ห่างเทียเพิ่นลอยมาน้ำน้ำน้ำหนองเนาะ มันก็เฮ็ดให้หัวมันมันชนกันนะครับผมแต่ว่าถ้าเพิ่นดักลงข้างล่างนะครับก็ก็ดีเป็นการดีนะครับ อ่าระยะห่างที่เหมาะสมนะครับสำหรับตัวผมนะครับที่เฮ็ดมานี่บ่ต่ำกว่าหกสิบเซนนะครับพี่น้อง หกสิบเจ็ดสิบนี่แหละเพราะว่ากะนะครับบ่ก็บ่ได้วัดโดยที่แบบว่า วัดทุกต้นนะครับแต่ว่ากะโดยสายตานะครับกะโดยสายตาเวลาเฮา อ่า ว่างลำมันลงถ้าให้พี่น้องที่เพิ่นมาซอยนะครับเสียบนะครับ มันก็บ่ได้ บ่ได้เป๊ะๆปานใดนะครับแต่ว่าอย่างหน่อยนะครับที่หลายก็บ่ดีนะครับผม นี่คือระยะห่างที่ปลูกนะครับพี่น้อง เนี่ยครับบ่ได้ขยายนะครับแต่ว่าก็เว้าให้ฟังว่าบ่ได้ขยายโทรศัพท์บ่ได้ขยายกล้องนะครับ ก็อยู่ระยะห่างประมาณนี้แหละครับพี่น้อง นะครับ เนี่ยครับมองสอดไปตามนี่เห็นบ่ครับพี่น้อง นะครับเดี๋ยวอยู่ประมาณนี้ ประมาณหกสิบเป็นระยะห่างที่เหมาะสมที่สุดนะครับพี่น้อง ระยะห่าง อ่า หกสิบเจ็ดสิบนี่ก็ถือว่าโอเคนะครับ รวมๆแล้วคือปลูกสามต้นประมาณเมตรยี่สิบนะครับพี่น้อง อ่ะสามต้น เสียบสามต้นมันจะมีอยู่สอง สอง วักนะครับที่เขาเสียบไปแล้วนี่นะครับประมาณเมตรยี่สิบนะครับ กำลังดีนะครับเพจในหัวมันใหญ่นะครับหัวมันออกมานี่ก็มีตะทอแขนนะครับ ระยะห่างซ้ำนี่ ก็ถือว่าโอเคนะครับพี่น้องเป็นประสบการณ์เอามาแชร์นะครับ มีพี่น้องเพิ่นเขามาคอมเมนต์มาถามนะครับปลูกระยะห่างประมาณเท่าไหร่ครับ อ่าระยะห่างการเสียบนะครับ แล้วระยะห่างของร่องนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับอ่า ผู้เพิ่นมายกให้นะครับแต่ว่าในสายตาก็ ประมาณเมตรกว่าครับ ประมาณเมตรห้าสิบนะครับ ประมาณเมตรห้าสิบ ก็ยกร่องธรรมดาเนี่ยแหละครับพี่น้องนะฮะ ยกร่องธรรมดา นะ เนี่ย ระยะห่างของเพิ่นนะครับที่เหมาะสมที่สุดนะครับอย่าให้ต่ำกว่านะครับประมาณห้าสิบเอ่อประมาณหกสิบนี่แหละครับพี่น้อง กะสายตาประมาณหกสิบนะฮะ มันก็ขึ้นอยู่กับผู้ใหญ่เฮานี่แหละแต่ว่าให้เพิ่นกะเอานะครับ อย่าให้ทีเกินไปหลายบางคนทีนี่ปลูกสามสิบ สามสิบนะครับศอกหนึ่งปลูกสามต้น ตัวนั้นมันทีเกินไปครับ ทีแห้งนะครับหัวมันน้อยนะครับผมไปล่องเมืองแล้วนะครับไปเบิ่งน้ำเพิ่นแล้วเพิ่นปลูกไว้คือกันกันไว้บ้าอย่ามันตายครับแต่ว่าถ้าปลูกห่างหลายถ้ามันตายเนี่ยเวลามาสามน้ำกลนเนี่ยคือว่าง่ายๆว่ามันใหญ่กว่าท่านหมูนะครับเกิดก็จริงนะครับเกิดน้ำกลนก็จริงแต่หัวมันบ่ใหญ่นะครับ ปลูกไปแล้วได้สองอาทิตย์ละ นะครับได้สองสามอาทิตย์แล้วมาสามน้ำกลนนี่ก็ มันก็เฮ็ดให้หัวมันอ่าเฮ็ดให้ต้นมันนี่ใหญ่ซ่านะครับ ทั้งอ่าซุ่มต้นอื่นนะครับที่เพิ่นเกิดมาแล้วเพิ่นก็คุ้มไว้นะครับมันก็เกิดยากนะครับพี่น้อง สำหรับพี่น้องที่เคยเอาไปสามก็สิฮู้จักอยู่นะครับ ผู้ที่เคยเฮ็ดมา ถ้ามันบ่เกิดนะครับถ้ามันบ่เกิดเฮาไปสามนะครับมันก็ใหญ่บ่ทันหมู่นะครับเฮ็ดให้ ต้นมันแม่นใหญ่ขึ้นมากกะหัวก็บ่ดกหัวก็บ่ใหญ่ครับมันก็บ่มีค่าคือเก่าละนะครับแต่ว่าเฮ็ดจังไดนะครับ ให้มันใหญ่ไปพร้อมๆกันนะครับ อ่ามีวิธีการหลายๆอย่างนะครับสรุปแล้วนะครับระยะห่างที่เหมาะสมที่สุดก็คือนะครับในส่วนตัวของผมความคิดเห็นของผมนะครับพี่น้องก็ประมาณหกสิบนะครับประมาณหกสิบเซนนะครับอ่าหกสิบ พอดีพอดีเลยนะครับพี่น้องระยะห่างประมาณนี้นะครับอ่าร่วมเสียบสามต้นแล้วประมาณอ่า ร้อยยี่สิบนะครับเสียบ เสียบสามท่อนนะครับ ประมาณร้อยยี่สิบนี่พอดีนะครับหัวใหญ่หัวดกนะครับ ตัวนี้ขี่เฮ็ดให้ บ่ทีเกินไปนะครับผมสรุปแล้วอยู่ประมาณนี้ครับพี่น้องครับผมคลิปนี้นะครับแต่ฟังแล้วมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทั้งช่องนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ